มันมีเด็กเอาให้เด็กก่อน
อันนี้เป็นบะหมี่น้ำ
บะหมี่น้ำเด็กค่ะเขาสั่งไม่ใส่ผัก ช้างยกไปลูกโต๊ะสอง ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็หมี่เกี๊ยวแห้ง เฮ้ย หมี่แห้งดีกว่า จ๋าแห้ง แห้งแห้ง
ได้ไหมสั่งแห้งค่ะ ค่ะ อันนี้เอาไปค่ะ
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ไป
อันนี้แห้ง
แห้งค่ะ
แบบแห้งราคาเท่าไหร่
40 บาท
40 บาท คือเริ่มต้น 40 บาทเลย
ใช่ค่ะ อันนี้มีน้ำธรรมดานะ
อันนี้เป็นเกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวแห้ง
เกี๊ยวแห้ง เปิดทุกวันไหมครับร้าน
แล้วแต่บางทีมีธุระต้องหยุดค่ะ มีธุระบางทีเด็กไปตรวจร่างกายตอนนี้ช่วงมันเด็กเขาทำบัตรกันนะ
ครับ คือถ้าไม่ไปไหนก็เปิดทุกวัน
ใช่ค่ะบางทีเราก็ไปหาหมอบ้างอะไรบ้าง ตามสภาพ
ชื่อร้าน ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวตาง้วนค่ะ
ตาง้วน
อันนี้หมี่เกี๊ยวแห้งค่ะ